มันคืออะไรอ่ะสอนหนูหน่อย
แล้วมันอยู่ดีมา
ชวนหนูไปด้วยดีไปเที่ยวไม่บอกหนูเลยอ่ะ
มันอยู่ดีมาบอก หนูลงอ่างไม่ได้ลูก คือลงได้แต่ลงรวมกับป้าไม่ได้เลย
ไม่ อ๋อก็คือก็เลยพาไปไม่ได้ใช่ไหม
ใครได้ airdrop นะ
ป้าไม่ได้ไปนะฝาบอกมันด้วยว่าถ้าพูดอีกทีมึง
ทองสุกพี่ทองสุก
โอเค
ได้
เตรียมตัวตายเลย
อุ้ย มีครับ
สรุปแฟนเขายืนเลือกหมวกอยู่ตรงนั้นครับ
อุ๊ย <laughs> ไปต้องไปเคลียร์หัวก่อนครับ ขออนุญาตเจอกันที่ผับ
เจอกันนะครับ
airdrop เป็นไงบ้างใครได้อ่ะ
ครับพี่ชาย
ทองสุกได้ครับ แอบอะไรเอมอน
เปล่า
ไอมอนเองไปหาใส่สีขาวดิจะได้คู่กับใจรักไปเปลี่ยนเร็วเข้าไปเปลี่ยน
มัน
เองต้องไม่ใส่เสื้อข้างในด้วยเพราะว่าเองเป็นชายชาติ
ให้ยิงอะไรอ่ะ
เองเป็นชายชายเขาเรียกว่าอะไรอะแมนแมน
นั่นน่ะดิได้ยินเหมือนกัน
ชายชาติทหาร
โชว์หน้าอกอะเออใช่ชายชาติทหารแมนแมนโชว์หน้าอกไป
มันไม่มี มันไม่มี
ไม่ต้อง
มันไม่มี
มันมีมันม
ใส่เสื้อข้างใน
ี
มันมีเหรอ
เออไม่ต้องใส่เสื้อข้างในโชว์ไปเลย
อันไหน
เองต้องถอดทีเชิ้ตออก
ทีเชิ้ตทีเชิ้ตถอดออกอุ๊ยอันนี้มันติดมากับชุดอ๋อ
หรือว่าไอ้ไม่ พี่โยมันเป็นชายมันติด
มาอยู่
เข้าใจละ
มา
แล้ว
เอ็งใส่สีขาวสิมีสีขาวไหมนี่ไงเออคู่กันมาเร็ว
ไม่สีขาวของผู้ชายมันดูเหมือนชีเลยอะพี่ยู
พี่
มันดูเหมือนชุดไปอาบน้ำอ่ะไม่เป็นไรม่อนมันน่ารักดีอันนั้นแหละ
เออ เออ ไม่ มันบ่ผ่าน <laughs> มันไปใส่สีสีไปมันไม่ผ่านนะสีขาวอ่ะ
ชุดคลุมอาบน้ำ
เออมันเหมือนจะคุมอาบน้ำอ่ะ
มัน เออใช่มันก็คิดไงเหมือนชุดลงอ่างอะ
เอ้ยเอ็งจะไปลงอ่างเลย
โอ้ยเอ็งเคยลงเหรอ
ไม่ป้าชินเคยบอก
อ๋อ
เห็นบอกว่าเคยไปลงกับพี่นวลเนียนี่แล้วก็พี่พาโบ
อุ๊ย
เอ้ย
ป้าพี่ด้วยเหรอ
ไหนว่าป้าเป็นคนดีอ่ะ
ก็เคย
ถ้าหาป้าแน่เลยดูทรงละ
<laughs> โทรเลย
<laughs>
ป้า
อายุ
ป้ารู้จักแอลมอนไหม
แอลมอน
ใช่
เคยกินอยู่ว่าไง
ที่จีบใจรักอ่ะไม่เด็กผู้ชายที่จีบใจรักอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว
อ่าว่าไง
เขาบอกว่าป้าไปลงอ่างกับลุงชินแล้วก็ลุงนวเนีย
ป้าเคยไปลงอ่างกับลุงนวเนีย
ลงอ่าง
ใช่ มันคืออะไรอ่ะสอนหนูหน่อย
แล้วมันอยู่ดีมา
ชวนหนูไปด้วยดีไปเที่ยวไม่บอกหนูเลยอ่ะ
มันอยู่ดีมาบอก หนูลงอ่างไม่ได้ลูก คือลงได้แต่ลงรวมกับป้าไม่ได้เลย
ไม่ อ๋อก็คือก็เลยพาไปไม่ได้ใช่ไหม
ใครได้ airdrop นะ
ป้าไม่ได้ไปนะฝาบอกมันด้วยว่าถ้าพูดอีกทีมึง
ทองสุกพี่ทองสุก
โอเค
ได้
เตรียมตัวตายเลย
ได้เดี๋ยวหนูจะจัดการให้มันใส่ร้ายป้าใช่ไหม
เออป้าไม่ได้ไปอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ แค่นี้ก่อนครับ แอลมอนป้าอยู่บอกว่าไม่ได้ไปลุงชินไปกับคนอื่นหรือเปล่า ว่าแต่ตรงอ่างคืออะไร
ก็ถามว่าโตเดี๋ยวมันจะรู้ไหมหรอ
อ้าวก็เมื่อกี้เองรู้ว่าลงอ่างอะลงอ่างคืออะไรอะ
ก็ป้าบอกว่าแต่ชุดอย่างเงี้ยมันเหมือนลงอ่าง
ใช่เหรอแล้วป้าไปลงอ่างกับใครถามป้าชินดีลงอ่างกับใครป้าอยู่ไม่ได้ไป
อ้าวเหรอ
ถ้าพูดอีกเองตายแน่ป้าบอกแบบเนี้ยดังนั้นเองตายตอนนี้เลยดีกว่า
พี่ยูแต่งตัวเสร็จหรือยัง
ไม่ต้องถือมือป้า มือยูเองก็ตายมาเร็ว
ไอ้แล้วคือมันต้องใส่ชุดสีขาวด้วย
อะไรใส่ชุดอะไรก็มาเถอะ
มาเถอะ
เองไปเป็นกล่องของขวัญไหมไอ้ม่อน ม่อนหรือเองจะเป็นกล่องของขวัญน่ะ
เออสีอะไรแล้วของขวัญน่ะ
ได้ยินแป๊บนึง
อุ้ยกล่องนี้น่ารักอ่ะม่อนสีเขียวเนี่ยเออน่ารัก
ผมเกลียดรอเรือของพี่มากเลย
น่ารักน่ารัก
ไออย่าบูลลี่ไออย่าบูลลี่น้ำเสียงพี่ข้าได้หรือไม่
ข้าเกรดสี่ภาษาไทยเองรู้หรือเปล่าเพราะว่าข้าออกเสียงภาษาไทยชัด
เฮ้อ
พี่ไม่ใส่เสื้อใหม่เหรอ
ข้าพูด
อุ๊ยพี่ชายชื่ออะไรครับ
ไม่เอาเดี๋ยวแม่งก็ใส่กันเยอะ
โอ้โห
อ้าวชิบหายเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ใส่กันเยอะ
พี่ชายฮัลโหล ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อเคครับใครถามถามผมหรือถามคนข้างๆครับเนี่ย
อุ๊ยถามพี่แหละครับ มีหวานใจหรือยัง
ชื่อเค เอ่
พี่ชาย
พี่
อ
ต้องถามเขาว่าถามแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า
ยูพกกล่องซ่อมออกมาหรือเปล่าครับ
หรือว่าคน
แบบนี้
ใช
ข้างๆคือหวานใจ
่ ว่าไงตัวเองตัวเองเลือกชุดได้หรือยังอ่ะ
อุ๊ยว่าแล้วไปดีกว่า
ได้ ได้ละใครดอก
ไม่
ว้า
อุ๊ย
เสียใจอ่ะ
มีหางเสียง พี่ชายเปลี่ยนชุดระวังมีปากมีเสียงกันนะคะ ร้านชุดนะร้านชุดร้านเปลี่ยนชุดอย่าทำอย่างอื่น
ทำอะไรเหรอครับอย่างอื่นที่ว่า
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมาจ่ายตังค์ที่หนูด้วย
ไหนมันไม่เห็นมีชุดที่ถูกใจเลยอะครับ
อุ๊ยชุด
วิวดูทรงเล็กเขาไม่น่าจะซื้อเสื้อผ้าจากร้านเรานะครับ
ไม่มีชุดถูกใจถูกใจแม่ค้าไหมจ๊ะ
พี่ว่าไงพี่
พี่ยูเอาหัวชมพูหรือเอาหัวขาว
เขาเป็นแฟนกันจะมาองจะมาเอาอะไรรีบมาเร็ว
อุ้ยเก็บกิฟบ็อกพี่ยูแล้วไปเก็บกิฟบ็อก
ไปรถไปรถไปเคลียร์หัวก่อนอ่ะเอารถโลไปไหมเอารถโลไปไหม
ได้ ต้องเอารถโลไปแต่เราต้องเป็นเครถหัว
อ้าวแล้วคนนี้ใครเนี่ย
ไอ้ครบ
อ้าว พี่จาขอบไปใส่ชุดสิ
แม่แล้วคือเองเย็นอยู่กลางถนนนะนะ
พี่จาขอบ
คาราปฏิเทโถเทกับเองจริงๆเลยว่าไอ้ขอบเอ้ยไอ้ขอบ
อะไรเองใช้เมนูได้เจรักเองอย่าบื้อ
นี่ แม่ครับเราจะไม่ใช้เมนูดันเขาเข้าคลางทางเพราะว่ามันคือกฎของสภา
ม่อนไปทำเหล็กด้วยกันไหม
มันทำไมเองไม่มีแขนนะ
แขนเอง
นี่ นี่
ทำมือเป็นรูปทีดิอีโมทีดิ
มันไม่มีแขนอ่ะ
อีโมทีดิมอน
วิกเตอร์นี้ให้ทำอะไรอีก
มีหมดที่ไหน
ใช่พิมพ์ E พิมพ์ทับ E T ไง
ไหมคะไม่งั้นหนูจะไป พักก่อน
ได้ ไปจกปูนพักก่อนก็ได้
เนี่ย
ไม่ใช่จะพัก
อ๋อ
อุ้ยแขนเองขาดเองต้องไปเติม
เมื่อวานหนูไปพักก่อนนะคะ ผมออกก่อนตอนตีสี่
ตี 5กว่ายังอยู่
นี่เลยคนนั้นเลยป้า
บ้าบอ
โป๊ะโมง
โป๊ะหวายโป๊ะโป๊ะหวาย
เลย พี่ออกก่อนอ่ะ
ออกเว้นออกวอลไหม
พี่ออกก่อนอะ
ให้หนูออกหลังพี่แป๊บ
มาบอกกูเที่ยวอ่างได้ไงฮะ
ไม่รู้ว่าคนโตๆคนแก่เขาจะชอบพูดกันเรื่องอ่างๆอะ
แล้วไปบอกลูก
มันบอกว่าลุงโนเนียก็ไปป้า
ใช่ไปกับลุงชินแล้วก็ป้าแล้วก็ลุงนวเนีย ป้าใส่ชุดกล่องดิ
เกะกะ
โถป้าไม่ตามแฟชั่นเลยอะ
หมายถึงกล่องเหรอป้าหรือว่าแอลมอนอะ
พี่ อุ้ยผมลืมเรื่องรองเท้า ช่างแม่ง ค่อยแต่งแล้วกัน
เอ้าเขาเหมือนจะเปลี่ยนแต่เขาก็ไม่เปลี่ยน
นี่ไงเขาใส่รองเท้ามารองเท้าคู่ละพันครับ
คุณละพัน
ไม่สนพี่ยูเขา12 อันแล้ว
อุ้ยไปเถอะป้า ไม่แต่มันต้องเปิดสุ่มด้วย
มันต้องเก็บทั้งหมดกี่อันนะ
ไม่รู้15อันอะต้องมีเกล็ดน้ำแข็ง15อัน
โอ้โห
มันกิฟให้กันได้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
พี่หล่อเหล็กพี่หล่อค่อยขายแล้วกันเราต้องไปทำงานของเราก่อน พี่ยูต้องไปเคลียร์หัวใช่ไหมงั้นไปเคลียร์หัว
ใช่ ต้องใส่เสื้อเหลืองก่อนนะครับเฮ้ยพี่บาส